Brand Think Podcasts. A good taste makes good vibes.
เรามักจะเอาความอดทนเนี่ยไปโยงกับคุณธรรม
ใช่
หรือค่านิยมบางอย่างไงผู้ใหญ่ยุคก่อนหน้าเราอ่ะเขาจะมีประโยคว่าไม่อดทนดูลูกบ้านนี้สิเออเขาตื่นตีห้านั่งรถเมล์
อืม อืม
ต่อรถไปทั่วไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ความอดทนมันสุดท้ายมันไม่ใช่คุณธรรมไงเออมันเป็นเรื่องของการ manage
อืม
แล้วคนที่เราเห็นว่าอดทนได้มากกว่ามันไม่ได้แปลว่าเขา
มีคุณธรรมหรือเป็นคนที่ดีกว่า
มีคุณธรรมหรือเป็นคนที่ดีกว่าเรา
MOODY Podcast ด้วยรักและปรัชญา ตั้งคำถามดูอีกนิด ชีวิตอาจไม่ dark ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ด้วยรักและปรัชญาพอดแคสต์นะครับ ผมเปาชัยยะฤดีนิยมวุฒิครับ เป็น creator ของ MOODY สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์แก้วครับ พุทธิพงศ์อาจารย์แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับในวันนี้เชื่อว่าผู้ฟังน่าจะได้เห็นจากชื่อไฟล์ชื่อคลิปแล้วเนาะว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องอะไร จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาละกันของคนรุ่นใหม่อะครับอาจารย์ว่าคือพอเราอยู่ในโลกของการทำงานโลกของการเรียนอะไรเงี้ยเรามักได้ยินคำจากผู้ใหญ่แล้วกันว่าเออก็อดทนไปก่อนลองสู้ไปก่อนลองไฟไปก่อนเดี๋ยวมันก็ออกมาดีเองแต่ว่าในอีกบริบทนึงเนาะมันก็เหมือนมีตอสมีไอเดียที่ว่าแบบถ้าอะไรมันไม่ใช่ก็ควรออกมาเลยมันไม่จำเป็นต้องทนบางเรื่องมันไม่ต้องทนก็ได้ปัญหาก็คือเราเราต้องทนกับอะไรหรือว่าเราไม่ต้องทนกับอะไรกันแน่ก็เลยอยากจะชวนอาจารย์แก้วประเด็นเรื่องนี้ครับเรื่องของความอดทนแต่ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องถามก่อนว่าไอ้ความอดทนในมุมแบบจิตวิทยามุมปรัชญาเองอ่ะมันมีมิติอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ความจริงเรื่องนี้น่าสนใจนะครับที่พี่เปาบอกว่ามันมักจะมีค่านิยมอยู่สองอย่างหลักๆใช่ปะ
อืม
ในยุคปัจจุบันก็ได้พูดแบบนั้นก็ได้
อืม
ผู้ใหญ่มักจะบอกว่าให้เราอะอดทนไปก่อน
อืมเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดีเอง
เวลามีอะไร เวลามีอะไรเกิดขึ้นให้เราแบบ สมมุติว่าพยายามปรับตัวพยายามเข้าให้ได้พยายามที่จะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันในเด็กรุ่นใหม่อะในหลายๆครั้งโดยเฉพาะบริบทการทำงานอะเขาก็เห็นว่าถ้าเขาทนไปแล้วสิ่งที่เขากำลังอดทนโดยเฉพาะ
อืมอืม
วัฒนธรรมที่เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อะถ้ามันเกินจะทนก็ก็ออกมาเลย
เออก็เปลี่ยนที่ทำงานดีกว่าทำไมต้องฝืน
ทำไมเออใช่ใช่ทำไมทนนานขนาดนั้นหรืออยู่ไปนานขนาดนั้นเพื่อรอความเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
อืม อืม
น่าสนใจว่าความอดทนเนี่ยมุมที่เรามักจะใช้กว้างๆมันก็คือการที่เราอะ ยอมสละอะไรบางอย่างในปัจจุบันเพื่อผลที่มันดีกว่าในอนาคต
อืมเหมือนผม
อัน เออ
ยอมทำงานนี้ไปเพื่อหวังว่าในอนาคตเราจะปรับตัวได้แล้วเราก็จะมีความสุขในที่ทำงานเงินเดือนก็จะสูงขึ้นแต่ตอนนี้ก็ต้องทนไปก่อนเพื่ออนาคต
ใช่ใช่ ใช่อันนี้คือมุมกว้างๆหรือนิยามโดยภาพรวมใช่ปะ
อืม ครับ
ที่เรามักจะใช้กันทีนี้ไอ้คำนิยามแบบนี้มันน่าสนใจว่าในในปี สองพันสิบแปด ความจริงมันมี งานวิจัยจาก Global Preference
อืม
Research ออกมาว่าองค์กรเกี่ยวกับการศึกษานะพวกนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยพอเขาไปวิจัยจริงๆว่าเด็กนักเรียนที่ยอมที่จะสละความสุขตรงหน้าเพื่อที่จะเรียนเพื่อเกรดที่ดีกว่า
อืม
เขามักจะพบว่าคนพวกนี้มีความสุขในชีวิตน้อยกว่าคนอื่น
อืม
ในหลายๆด้าน
อืม
คือเขาให้คะแนนอย่างนี้ครับเขาเอาแบบทดสอบแล้วไปถามว่าสมมุติว่าให้คะแนนชีวิตคุณเนี่ยแบ่งเป็นสามช่องนะ
ครับ
สมมุติว่ามันมีช่องที่เขียนว่าแบบชีวิตช่วงนี้กำลังทุกข์มาก
อืม
หรือ suffering คือช่องแรกใช่ไหม
อืม ครับ
ช่องที่สองเป็น struggling
อืม
หรือว่าเอ่อชีวิตช่วงนี้กำลังต้องดิ้นรนเพื่ออะไรบางอย่างใช่ไหม
อืม ขรุขระ
ส่วนช่องที่สามคือ thriving ใช่ไหม
อืม
คือกำลังแบบต้องพยายามไขว่คว้าอะไรบางอย่าง
อืม ครับ
เขาค้นพบว่าสมมติในสามช่องนี้เอ่อคนที่อดทนเพื่อผลการเรียนที่ดีกว่ามักจะอยู่ใน
อืม
suffering
อืม
เป็นหลัก
อืม
เออกับ
คือยอมทุกข์แต่ว่าเกรดก็ดี
ใช่ใช่ใน suffering กับ struggling เออเราก็จะไม่ค่อยมีความสุขในเชิงแบบเอ่อในด้านอื่นๆเท่าไหร่
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเอ่ออันนี้หมายถึงว่าในเชิงจิตวิทยาด้วยคือคนพวกนี้มักจะไม่มีความสุขกับปัจจุบันเพราะเขาต้องสละอะไรบางอย่างใช่ปะ
อืม อืม
แล้วในเชิงแบบ physical หรือว่าในเชิงสิ่งที่สถานการณ์รอบๆที่เขารู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่สามารถควบคุมได้หรือว่ามีชีวิตที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าพึงพอใจด้วย
อืม อืม
ในแง่นี้มันก็เลยน่าสังเกตว่าความจริงความอดทนอ่ะมันดูจะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับไปสำรวจต่อไปเขาดันค้นพบว่าคนที่อดทนเพื่อผลการเรียนเนี่ยมันอาจจะ
อืม
มีชีวิตที่แย่
เพื่อผลลัพธ์ในอนาคต
อ่ะอีกด้านนึงเขาค้นพบว่าหลังจากเรียนจบออกมาแล้วอ่ะอัตราการประสบความสำเร็จระหว่างคนที่อดทน
ตอนเราเรียน
กับไม่อดทนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากด้วย
อืมอืมอืม
อ่ะสมมติว่ามีเอ่อตำแหน่งในบริษัทเหมือนกันสามารถที่จะเอ่อทำในอาชีพที่ตัวเองใฝ่ฝันเหมือนกัน
อืม
มีชีวิตที่ในแบบที่ตัวเองดีไซน์ไว้หรือที่ตัวเองต้องการเหมือนกัน
คือค่าเฉลี่ยมันก็ใกล้ๆกัน
ค่าเฉลี่ยก็มีความใกล้ๆกันว่า
อืม
คนที่อดทนกับไม่อดทนอ่ะ
อืม
ไม่ทนคือในความหมายว่าสมมุติว่าถ้าเราอยากจะมีความสุขกับการไปเที่ยวในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเงี้ยเราก็ไปเลยหรือว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองทำงานที่ไม่ได้น่าพึงพอใจก็ลาออกเลย
อืม อืม อืม
อ่าเขาค้นพบว่าความสำเร็จหรือรูปแบบชีวิตในระยะยาวอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ต่างกันไม่ได้ under achievement อะไร
อืม อืมครับ
อ่า
งั้นงั้นพอฟังมาถึงแค่ตรงนี้นะก็รู้สึกว่าแบบบางเรื่องถ้ามันไม่ได้จำเป็นต้องทนขนาดนั้นจารย์แก้วกำลังบอกว่าเราเราไม่ต้องทนหรือเปล่าครับหรือว่าน้องๆที่ฟังอยู่เงี้ยเดี๋ยวเขาไปเดินไป
อืม
drop หมดเลยอย่างงี้ทำไงอาจารย์
น่าสนใจมากครับเพราะว่าอันเนี้ยเราปู
อืม อืม
ให้ก่อนว่า
อ๋อ
โอเคถ้าเราใช้ในความอดทนในความหมายว่าเราสละอะไรบางอย่างเพื่อผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมงานวิจัยเหมือนจะบอกว่างั้นก็อย่าทนเลย
อืม อนาคต อืม
เพราะว่าทำไปเถอะเพราะว่าก็ไม่ต่างกันถ้าเรามองใน
อืม
แง่มุมของปรัชญาหรือว่าตามชื่อรายการเราเนี่ย
อืมครับ
ด้วยรักและปรัชญาเนาะเราก็จะพบว่าความอดทนจริงๆแล้วอ่ะมันเจาะลึกได้อีกหลายแบบ อย่างแรกความอดทนเนี่ยมันจะมีอยู่สามคำใช่ไหม
อืม
อันแรกคืออดทนที่เราเข้าใจกันก็คืออดทนอ่ะคือ patient
อืม อืม
อันนี้คืออดทนอย่างหนึ่ง
ก็คือการอดทนทั่วๆไป
อ่า มันจะมีอีกคำหนึ่งที่ฝรั่งใช้กันที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคือ
อืม
endurance
อืม
อันนี้คือทนทานใช่ป่ะ
อืมอืม
เออเป็นความถึกอะไรบางอย่าง
อารมณ์ความถึกทนทานต่อเรื่องนี้สิ่งนี้สิ่งนี้อืม
ใช่กับอย่างสุดท้ายที่เราอาจจะได้ยินบ่อยๆในบริบทของการเมืองก็คือ tolerance
อืม
หรือว่าอดทนอดกลั้น
อืมอดอารมณ์แบบอดกลั้นเอาไว้อืมอืม
ใช่อดทนอดกลั้นสมมติว่ามีใครมา ล้อเรื่อง <laughs> ชื่อพ่อแม่เรา
อืม
มาล้อเรื่องสีผิวชาติพันธุ์
อืม
รูปร่างหน้าตาของเราอันเนี้ยให้เราอดทนเอาไว้
อืม อดกลั้นไว้ไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงอะไรอย่างนี้อืมครับ
อ่าอดทนอดกลั้นเอาไว้ ทีนี้ไอ้ความอดทนสามแบบเนี้ยมันมีความแตกต่างกันในทางปรัชญา
อืม
อืมในสองใน อี พี เนี้ยครับเราจะอาจจะพูดเยอะหน่อยในสองแบบแรก
อืม
นะใน passion กับ endurance
ครับ
อ่าสองอย่างเนี้ยมันต่างกันตรงที่เขาบอกว่าเวลาเราอดทนแบบ passion
อืม
มันคือการอดทนแบบที่เรา เป็นผู้ทำอะไรบางอย่าง
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าเรานั่งต่อเลโก้ใช่ไหม
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยมันใช้ความพยายามเยอะจังเลย
อืม
ทำไมไม่เสร็จสักทีหรือว่าเราต่อโมเดล
อืม อืม
เราทากาวรอกาวแห้งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอันนี้คือความหมายของ
อืม
passion คือเราเหมือนจะต้องอดทนให้มันเสร็จอะในสิ่งที่ที่เราเป็นคนที่ทำใช่ป่ะ
อืม คือการเลือกที่จะอดทนเพื่อทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ
อ่า
ประมาณนั้น
แต่ในขณะเดียวกันเวลาเรา endurance
อืม
สมมุติว่า เราอยู่ในห้องประชุมแล้วเปิดแอร์เย็นมาก
อืม
แอร์แรงมาก
อืม
คนข้างๆเราอาจจะกลิ่นตัวไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องนั่งอยู่ตรงนั้นจนจบ
อืม อืม
อันเนี้ยคือเรา
ทนทาน
เออเราทนทานถูกปะ
<laughs> ยอมทนอะไรอืมอืมอืม
ใช่ใช่คือคือเราเรายอมทนเพื่อจะให้
อืม
อ่าประชุมมันจบจบไปสักทีใช่ไหม
อืม อืมครับ
อ่าทีนี้ปัญหามันคือว่าเขาบอกว่า อ่ะไอ้สองอย่างเนี้ยมันต่างกันในแง่นี้อย่างที่เราบอกไปอันแรกเรากระทำ
ครับ
อันที่สองเป็นเงื่อนไขภายนอก
อืม
ที่เราคุมไม่ได้ ใช่ป่ะแล้วเราจะต้องทำให้มันผ่านไป คำถามคือว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยความอดทนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีไหมบางคนจะ
ใช่
เออเรา
ก็กลับไปที่แกนเราอะเนาะว่าจริงๆแล้วไอ้เราต้องทนไหมหรือไม่ควรทนอืม
ใช่ อ่าเราเราควรทำไงกับมันดี
อืมใช่
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ข้อแรกคือมันเป็นเรื่องที่ จะต้องฝึกข้อสองคือมันไม่ใช่สิ่งที่จะดีในตัวเองเสมอไป ดีในตัวเองหมายความว่าสมมุติว่าเราบอกว่าคนนี้อดทนอ่ะไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนที่กำลังทำสิ่งที่ดีเสมอไป
อืมไม่ได้แปลว่าเขาทำถูกเสมอไปอืม
อ่าเขาบอกให้ลองคิดอย่างนี้สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งชอบเรามาก
ครับ
อ่าอาจจะแบบ จิตจิตหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยชอบเรามากแล้วก็พอเราเลิกเรียนก็ตามเรากลับบ้าน แล้วก็อดทน เข้าไปส่องใน Facebook เรา
อืม
ส่องใน Instagram เราแล้วก็ติดตามวิถีชีวิตของเราเพื่อที่จะเหมือนจีบเราหรือมายุ่งกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ในแง่นี้คนนี้ก็อดทนเหมือนกัน <laughs> ที่จะตื้อที่จะตาม
ที่จะตื้อ
แต่แน่นอนว่าการอดทนเนี้ยมันไม่ใช่การอดทนที่ดีแน่
อืม ซึ่งมันก็อาจจะไม่ดีทั้งคนที่เราตามแล้วก็ตัวเราเองด้วยซ้ำการอดทนแบบนี้ครับ
ๆอ่า ใช่ ในขณะที่อีกเคสหนึ่งครับ สมมุติว่ามีแม่คนหนึ่ง ทำงานหนักมาก แล้วเขาก็ทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์
อืม
ทีนี้เขาทำสิ่งเนี้ยเพื่อที่จะอดทนเพื่อให้ลูกของเขามีชีวิตที่ดี
อืม
การอดทนอันเนี้ยเป็นสิ่งดี
อืมอันนี้ก็ค่อนข้างชัดว่าดีครับ
อ่า แต่อีกมุมนึงเหมือนกัน สมมุติว่าแม่คนเดิมเลี้ยงลูกแล้วสมมุติว่าลูกไปดูหนังนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกโหวกเวกโวยวายในโรงหนัง
อืม
แล้วคุณแม่คนเนี้ยอดทน คือไม่ตักเตือน ไม่แก้ไข ไม่ทำอะไรกับ พฤติกรรมของลูกเลย อันเนี้ยอดทนของคุณแม่คนเนี้ยก็ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่นี้เวลาที่เราอดทนอะไรบางอย่าง อันนี้ไม่ได้หมายยังไม่ได้หมายถึงเรื่องเรียนหรือเรื่องงานนะ
ครับ
แปลอย่างแรกคือมันไม่ใช่สิ่งที่ดี คือเราต้องปรับไปตาม
อืม
สถานการณ์แน่ๆ
อืมอืม
ใช่ไหม
คือพอพูดถึงคำว่าอดทนเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์แก้วเล่าว่ามันก็คงไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปหรอกคือบางเรื่องมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องไปทนทนทนทำทำไปเพราะว่าผลลัพธ์มันก็อาจจะออกมาไม่ดีแต่ว่าในบางกรณีการอดทนมันก็มีคุณค่ามีความหมายในในแบบฉบับของมันเหมือนกัน
อืม
ก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่บริบทอืมครับ
ใช่ใช่ก็แปลว่าอันนี้คือหมายถึงเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันจะต้อง
ประมาณ
ฝึกให้เข้ากับบริบทอะเรื่องไหนที่เราควรจะทนที่จะไม่แสดงออกหรือเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่า
อืมอืม อืม
มันเก็บไว้ก่อนได้เรื่องไหนที่มันควรรอหรือไม่ควรรออันเนี้ยมันต้องฝึกแน่ๆ
อืม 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 ครับ
ทีนี้ขยับต่อมาก็คือทุกมุมมองเกี่ยวกับความอดทนอันเนี้ยคือไม่ว่ามันจะเป็นอดทนเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่จะเป็นอดทนแบบอย่างที่เราคุยกันไปคือ endurance หรืออดทนแบบ patient ใช่ไหม
อืม ครับ
คือจะเก็บไว้เฉยหรือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า อดทนต่อเรื่องที่เราทำเพื่อรอผลลัพธ์
อืม
ทั้งหมดเนี้ยมันมีใจกลางร่วมกันอยู่ที่การรู้ว่าขอบเขตหรือลิมิตของการกระทำของเราอ่ะมันกำลังจะส่งผลอะไรต่อไปในอนาคต
อืม
หรือจะพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือการอดทนอ่ะมันคือการยอมรับเงื่อนไขในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อืมคือถ้ามองลองยกตัวอย่างง่ายๆเป็นอากาศหนาวแล้วกันคือผมรู้สึกว่าคนเรามันจะมีความแบบเปิดแอร์มันจะมีอุณหภูมิที่ตัวเองแบบโอเคอะสมมติบางคนอาจจะยี่สิบสามบางคนยี่สิบสี่บางคนอาจจะยี่สิบห้าพอมันแบบขึ้นไปหรือลดน้อยลงจากตรงนั้นน่ะอันนั้นแหละมันเราก็ต้องเริ่มใช้ความอดทนแล้วคือทุกคนเราจะมี
ใช่
limit ของตัวเองอยู่ในทุกเรื่องแหละและการที่เราต้องอดทนแปลว่าสิ่งนั้นน่ะมันทำให้เราต้องเกิน limit ไปในบางแง่บางมุมเราเลยต้องทนอืม
ใช่ ใช่ใช่แล้วเหมือนที่เราอดทนกับบางเรื่องได้
อืม
กับบางเรื่องที่เราอดทนไม่ได้เพราะว่าไอ้บางเรื่องนั้นน่ะเรารู้ว่า limit ของเรามันอยู่ตรงไหนไง
อืม
เพื่อนมาตีเรา
อืม
เป็นเพื่อนสนิทมาตีเราอย่างเงี้ยเราอดทนเพราะว่าเรารู้ว่าเพื่อนสนิทอาจจะไม่ตีเราแรงไปกว่านี้ใช่ไหม
อืม อืม ก็ไม่ได้มีจิตคิดร้ายอะไร
อ่าอ่าหรือไม่ได้มีจิตคิดร้ายในขณะเดียวกันที่เกิดมีโจรเนี่ย อยู่ดีเดินมาตีเราอย่างเงี้ยเราควรจะต้องไม่ทนเพราะว่า
ตีเรา อืม
เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราทนต่อไปไอ้ limit ที่เราทนได้เนี่ยมันก็จะโดนทลายหรือว่ามันจะเกินขอบเขตมากกว่านี้
อืมไป ครับ
ใช่ไหมครับเอ่อ ทีนี้ ในขอบเขตที่เรามีร่วมกันอะในเรื่องความอดทนอะ เขาวิจัยต่อไปครับมันมี paper ที่เสนอต่อไปว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่มีหรอกคนที่อดทนได้มากกว่าคนอื่นจริงๆอ่าสมมุติว่าผู้ใหญ่ ว่าเด็กรุ่นเนี้ย
อืม
เขามักจะบอกว่าโอ๊ยทำไมไม่สู้งาน
อืม
ทำไมไม่ขยันโอ้ยหรือเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ
อืมเข้าใจ
เด็กรุ่นนี้มันแบบเหยาะแยะนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่า
เนี่ย
ให้ตัด concept เรื่องนี้ออกไปเลยนะว่า
อืม
มันไม่มีมนุษย์คนไหนที่ อดทนได้มากกว่ามนุษย์อีกคนหนึ่ง
อืม เพราะว่ามนุษย์อาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้อดทนอะไรกับอะไรอยู่แล้ว
ใช่ใช่อันนี้อันนี้คือใหม่มากๆคือเขาบอกว่าทั้งในทางเอ่อการฟังก์ชันในเชิงจิตวิทยาของเราอะ
อืมอืม อืม
หรือว่าในในทางเอ่อ physical ของเราสมมุติว่า
ครับ
อากาศร้อนอย่างเงี้ยเอ่อมันก็จะมี average ใช่ไหมครับที่
อืม
คนเราจะทนได้พอๆกันอะ
อืมประมาณนี้แหละ
อ่าอ่าว่าสมมุติว่าเริ่มเกินสามสิบแปดองศามันเริ่มจะไม่โอเค
อืมไม่ไหวละอืม
อ่าหรือว่าในทางสมมุติว่าในทางเอ่อ psychology มันจะมีพูดถึงเรื่องการนอนอย่างเงี้ย
อืม
คนเราอาจจะอดนอนได้เฉลี่ยประมาณสองวัน อ่าถ้าสมมุติว่า
อืมเต็มที่หลังๆก็จะเริ่มหลอนละ
เกินสองวันอาจจะแบบตาลอยอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่มันจะมีมันก็อาจจะมีคนที่หลุด
เบลอ ครับ
average
อืม
ว่าอ่าเขานอนน้อยหน่อยอีกคนนึงต้องนอนมากหน่อยแต่ว่าโดยค่าเฉลี่ยรวมๆมันไม่มีใครที่สมมติเราพูด
อืม มองคนทั่วไปก็จะแบบมีจำนวนประมาณหกถึงแปดใกล้ๆกันแหละหรืออาจจะมีบางคนที่
ใช่ใช่
หลุดไปบ้างนอนน้อยก็ทำงานได้แต่จริงๆแล้วถ้ามองภาพรวมทั้งหมดมันก็จะมีค่าเฉลี่ยกลางๆของมนุษย์ทั่วๆไป
ใช่ใช่มันก็มันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันไม่มีใครที่เราสามารถชี้ได้ว่า คนเนี้ยสมมติว่าเรานึกถึงคนเนี้ย character เขาคือเป็นคนที่อดทน
อืม
อดทนเก่งเอ้ยมึงดีเพราะอดทน
อืม ใช่แต่เราแต่เราก็รู้สึกว่าบางคนที่เราเจอในชีวิตอะเราก็ชื่นชมนะเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาอดทนเก่งเขาอดทนกับเรื่องนี้ได้ใช่ปะ
อ่า อ่าเขาบอกว่าให้ตัดไอ้กราวอันนี้ไปเลยว่าเวลาเราเราพูดถึงคุณสมบัติว่าใครอดทนกว่าใครอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องของคุณสมบัติที่ดีหรือแย่
อืมอืม
หรือเขาเป็นคนดีกว่าแล้วเราแย่กว่าอะไรอย่างนั้นเขาบอกว่าถ้าเราศึกษาไปจริงๆแล้วว่าคนที่สามารถอดทนหรือคนที่อันนี้ผมรวมทั้งสามความหมายว่าอดทนอดกลั้นหรือคนที่อดทนต่อความสำเร็จ
อืม อืม
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่มีร่วมกันก็คือ
อืม
คนพวกนี้สามารถบริหารปัจจัยที่จะส่งผลลบต่อตัวเองได้ดีกว่าคนอื่น
ไม่มีใครที่เป็นคนอดทนหรอกแต่บางคนที่ดูว่าเขาทนได้เพราะว่าเขาจัดการกับสิ่งรอบๆได้ดีกว่า
อ่า ใช่คือเขาสามารถ manage ตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นอะ
อืมอืม
คือมันไม่มีคนที่ สมมติว่าเขาอ่ะสมมติว่าเขาอดทนต่อการถูกตำหนิได้ดีกว่า
อืม
ความจริงมันไม่มีคนที่มีคุณสมบัติแบบนี้
อืม
แต่ คนที่อดทนได้ดีคือคนที่เขาอาจจะไปคลุกคลีกับคนที่มีคนตำหนิเขาน้อยอ่ะ
อืม
หรือเขาเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ตัวเองเจอคำพูดที่มันไม่ดีน้อยกว่า
อืม
อืมเขาบอกว่า
อืมหรือไม่ก็เป็นคนที่สามารถจัดการในเชิงอารมณ์ได้ก็อาจจะมองว่ามันเป็นแค่การทำงานมันไม่ได้ take it personal ก็จะ
ใช่
กองไว้ที่อื่นได้
ใช่ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า mental fatigue
อืม
หรือว่าไอ้ความอ่ะถ้าพูดสั้นกว่านั้นคือ drain อะ
อืม
ไอ้ความรู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าจากสภาพแวดล้อมการทำงานถูกดูดพลังเวลาที่เราไปทำงานอย่างเงี้ย
ถูกดูดพลัง อืม
ไอ้สภาวะ drain อ่ะความจริงแล้วมันไม่ทุกคนมันมีมุมมองว่าทุกคนมักจะเข้าใจว่า สมมุติว่าเรามีพลังอยู่ร้อยใช่ไหม เราใช้ไปในการทำงานวันจันทร์ห้าสิบ หลายๆคนมักจะคิดว่าสมมติอ่ะร้อยตัดไปห้าสิบพอเรานอนปุ๊บมาวันอังคารมันจะเด้งกลับมาร้อยใหม่
อืม
แล้ววันอังคารเราใช้ไปห้าสิบ พอเรานอนมาวันพุธ
เออ ชาร์จเต็ม
มันจะชาร์จกลับมา
ตื่นมาเต็ม
ร้อยใหม่แล้วก็ตัดไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ความจริงอ่ะฟังก์ชันของในทางจิตวิทยาเราไม่ได้ฟังก์ชันแบบนั้นเลยนะคือสมมติเรามีร้อยหนึ่งในวันจันทร์ใช่ปะ เราโดนตัดไปห้าสิบ
อืม
วันอังคารอ่ะมันจะตื่นมาพร้อมกับห้าสิบ
อืม
มันจะมีแค่ห้าสิบ
อืมไม่ได้ตื่นมาเต็มถังเหมือนชาร์จแบตครับ
ใช่ แล้วเราจะโดนตัดสมมติเราเหลือห้าสิบสมมติเราตัดไปยี่สิบ
อืม
เรานอนเราตื่นมาวันพุธอ่ะเราจะเหลือแค่สามสิบ
อืม
อืมคือคือคือฟังก์ชันของมนุษย์ average
เป็นประมาณนี้
อ่าเราจะเราจะเรา drain เพราะว่าสุดท้าย ไอ้การฟื้นตัวมันไม่ได้ฟื้นตัวแบบนอนแล้วเด้งกลับมานอนแล้วเด้งกลับมาใช่ไหม
อืม อืม
แต่มันเราเต็มถังในตอนแรกถ้าเราใช้ไปเยอะแค่ไหนมันจะลดทอนลงไปเรื่อยๆ
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่อดทนได้ดีกว่ามันหมายความว่าสมมติว่าในวันจันทร์เนี่ยเขามีร้อยเต็ม
อืม
เขาเอาตัวเองไปในที่ที่ตัดเขาไปได้แค่ยี่สิบ
อืมอืม
อ่าเสร็จปุ๊บเขาไปนอนกลับมาใหม่วันอังคารเขามีแปดสิบ
อืม
เออพอวันพุธเขาเขาอาจจะจากวันอังคารเขาโดนตัดไปแค่สิบอ่าวันพุธเหลือเจ็ดสิบ
อืม อืม
อ่าพอมาวันศุกร์อ่ะ จากที่ทุกคนเหลือแค่สิบใช่ไหมจากร้อย
อืม ว่าจะเหลือเยอะกว่าคนอื่นหน่อย
อ่าทุกคน drain หมดละแต่คนที่อดทนได้ดีแปลว่าในวันศุกร์อ่ะเขาอาจจะเหลือสักห้าสิบ
อืม อืมอืม
จากร้อยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็คือเหมือนเป็นคนที่สามารถจัดการถ้ามองเป็นเกมสมมติว่ามันมี damage พลังโจมตีเข้ามาที่เรามากมายเลยคนกลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นคนที่สามารถลดทอน damage เหล่านั้นเนี่ยให้น้อยลงกว่าคนอื่นได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามากระทบข้างในอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันดูไม่รุนแรงมากแต่จริงๆเขาก็มีค่า
ใช่
เอช พี เท่าเราอะแหละแต่ว่าเขาแค่ลดทอนสิ่งเหล่านั้นได้
ใช่มันเลยมันเลยดูว่าเออทำไมคนนี้เขาสามารถมี positive thinking หรือเขาสามารถเป็นคนที่ร่าเริงได้ทุกสถานการณ์เลย
อืม อืม อืมอืม
ทำไมแล้วเรากลับมาโทษตัวเองว่าอ้าวทำไมเราอดทนได้ไม่เท่าเขานะ
อืม
ภาระเขาเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งซึ่งคีย์ความจริงมันจะนำไปสู่ข้อแนะนำอย่างหนึ่งของผมก็คือ
อืม
เวลาเรามองเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่ว่า ใครอดทนกว่าใคร
ครับ
หรือเราก็จะได้ไม่ต้องโทษตัวเองว่าทำไมเราไม่อดทนเท่าพี่คนนี้เลย
ทำไมเราอ่อนแอจังอืม
ใช่ทำไมที่ทำงานเราเราแบบอดทนได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ความจริงให้เราโฟกัสที่ว่า เราจะหลีกเลี่ยงยังไงกับไอ้สิ่งที่จะทำให้เราอดทนได้น้อยลง
อืม อืมอืม
มากกว่า
เราจะจัดถ้าเป็นในเชิงอารมณ์ความรู้สึกก็คือเราจะจัดการกับอารมณ์ลบๆหรือพลังลบๆยังไงที่มันเข้ามาปะทะเราด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่
สมมติเหมือนเดิมเลยถ้ามีเด็กนักศึกษาคนนึงมาเนี่ยเดินมาหาอาจารย์แก้วแบบอาจารย์แก้วหนูที่เรียนมาเนี่ยเรียนกับอาจารย์หรือว่าเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นๆเนี่ยหนู ไม่ไหวแล้วหนูต้องทนมากเลยรู้สึกว่ามันยากมากรู้สึกว่ากำลังฝืนตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยในวิชาปรัชญาสมมุติอาจารย์แก้วจะแนะนำน้องนักศึกษาท่านนั้นอย่างไรดีครับ
ผมคิดว่าเหมือนที่คุยไปครับ คีย์มันคือการ manage ตัวเองให้ดี
อืมอืม
ดีในที่เนี้ยแปลว่าเราหลีกหนีสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความรู้สึกเชิงลบให้ได้มากที่สุดใช่ไหม
อืม อืมอืม
สมมุติอันนี้เป็นรูปธรรมเลยนะ
ครับ
ว่าอ่าไม่ชอบเรียนปรัชญา
อืม
แล้วต้องเรียนปรัชญา แล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันดูด energy ทำให้เราแบบไม่มีความอดทนแล้วอะไรเงี้ย
ทนไม่ไหวละ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ง่ายมากเลยครับ ก็คือเรา manage ตัวเองยังไงก็ได้ให้มันรอดจากสิ่งนี้ไปเร็วที่สุด
อืมอืม
อ่าใช่ไหม เอ่อสมมุติว่าเราเบื่อมาก โอเค ในห้องเราอาจจะจดได้ไม่เยอะ แต่ว่าเราจดเสร็จเราอาจจะกลับมาปุ๊บเรารีบทวนเลย
อืม
ทวนเสร็จปุ๊บเราไปเล่นเลย ไม่ต้องสนใจแล้วเพราะเราทวนแล้ว
อืม อืม
หรือว่าสมมุติเราเราจดตรงไหนยังไม่ครบ แทนที่เลิกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราลืมใช่ไหม เรารีบไปหาเพื่อนที่ เพื่อนที่เขาจดไว้ละเอียดอะ
อืม
แล้วรีบ รีบเอามาจดเป็นของเราไว้ทำความเข้าใจ main idea แล้วจดของเราไว้ให้เสีย
อืม
energy น้อยที่สุด
อืมอืม
แล้วพอถึงวันที่จะต้องใช้วันที่จะสอบอะไรก็แล้วแต่ เอามาทวนอีกทีแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะเหมือนกับทำให้เราอดทนได้เยอะกว่า
อืม
กับอีกวิธีหนึ่งสมมุติว่าเรา ลองเทียบกันอะสมมุติกับอีกวิธีหนึ่งเราเรียนเสร็จ เรารู้สึกทนไม่ได้แล้ว เรารู้สึกไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่
อืม
เราเรียนเสร็จเราปล่อยไว้ เราปล่อยไว้เสร็จอีกหนึ่งอาทิตย์ เราคิดว่าเราจะมาทวนอีกรอบหนึ่งเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องเค้นพลังงานที่จะต้องเอามาใช้หรือจะต้องเอามานึกถึงมันอีกรอบต้องใช้เยอะกว่า ผมลืมพูดไปอันหนึ่งก็คือเทคนิคที่เรียกว่า
อืม
cognitive change
อืม
อืม ในคน
cognitive ก็เป็นอารมณ์ความคิดอ่ะแปลคำนี้ก่อนอืมอืม
อืมการปรับความคิด ใช่ไหม
ครับ
ในคนที่เขา อดทนเก่งๆ หรืออย่างที่ผมบอกลึกลงไปก็คือเขาสามารถเลี่ยงความรู้สึกเชิงลบ
อืม
ที่จะทำให้เขาอดทนน้อยลงเนี่ย
อืม
เขามักจะมีวิธีใช้ cognitive change ได้เก่ง อืม cognitive change นี่คือการที่เวลาที่มีเหตุการณ์บางอย่างมากระทบอารมณ์ของเรา สมมุติมีเพื่อนมาด่าเรา
อืม
เรารีบเปลี่ยนความคิด จากความรู้สึกเชิงลบเป็นการหาเหตุผล
อืม อืม
บางอย่างที่เป็นเชิงบวกให้ตัวเอง อย่างเช่นเพื่อนด่าเราเสร็จปุ๊บเราอาจจะคิดว่า เออไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่าที่บ้านเขาคงมีปัญหาอะไรบางอย่าง
อืมอืม
เออ หรือว่าเขาด่าเราไม่เป็นไรหรอก อ่ะมันผ่านไปแล้ว เออเขาคงไม่ใช่คนที่เลวร้ายขนาดนั้น
อืม อืม
คือหมายถึงว่ารีบเปลี่ยนให้เป็นความรู้สึกที่เราจะต้องไม่ต้อง เอ่อ เดรนไปกับมันอะไรเงี้ยครับ
อืม คือมันเหมือน ถ้าพูดแบบ cliché หน่อยมันก็คือการแบบปรับ mindset แหละใช่ไหมถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องงานเราเราจะได้ยินบ่อยๆเวลาที่เราเจอปัญหาเจองานที่ยากอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
mindset มันก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าถ้าเรามองว่ามันยากมองว่ามันเป็นส่วนเกินมองว่ามันเป็นอุปสรรคเราจะรู้สึกว่าต้องทนทำมันมากๆแต่ถ้าในทางกลับกันอันเนี้ยจะ cliché มากๆที่หนังสือ How to ทุกเล่มจะบอกก็คือลองมองว่ามันเป็นสิ่งท้าทายมองว่ามันเป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เราเก่งขึ้นถ้าเรา
อืม
เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ได้ เราก็พยายามปรับเปลี่ยนสิ่งที่เรารับรู้จากสิ่งนั้นให้ได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ทีนี้เอ่อที่เปาพูดมาสรุปได้ดีมากเลยแต่ว่ามันจะ
อืม อืม
ต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเวลาที่ how to เขาอาจจะบอกเราเรื่องปรับ mindset อย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนการปรับ mindset เนี่ยจะ ชนะทุกอย่างในโลก
อืม
มันเหมือนว่า
เข้าใจ
สมมุติเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอะ
อืม
ปรับ mindset จะช่วยให้เรารอดจากความไม่ดีตรงนั้น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเอ่อ ถ้าในมุมของปรัชญาเองอะเขาไม่แนะนำให้เราเหมือนกับ เอา mindset ไปชนะทุกอย่างใช่ไหม
อืม อืม
เอออย่างที่บอกคือ ตั้งแต่เราพูดตั้งแต่ตอนแรกสมมติว่าเราอดทนอย่างเงี้ย
อืม
เราควรจะรู้ว่าเราอดทนกับเรื่องนี้เพราะอะไร
อืม
เรื่องเนี้ยมันต้องทนจริงๆไหม
อืม
คือเราพูดอันนี้ออกไปหรือไม่พูดในสถานการณ์ไหน
อืม
เออเราเอาตัวเองไปอยู่ตรงนี้เพราะอะไรในสถานการณ์ไหน
อืม
ซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นแล้ว คอยฝึก manage ให้มันดีอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะช่วยได้มากกว่าปรับ mindset หรือที่เราพูดว่า cognitive change อ่ะ
อืม
มันใช้ตอนที่เรารู้สึกว่า วิธีอื่นมันอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากอ่ะสมมติเราเราต้องเข้าห้องเย็นอย่างเงี้ย
อืม
อยู่กับหัวหน้าเราสองคน
อืม
<laughs> อ่ะผมยกตัวอย่างแบบ
อืม
practical มากสมมติว่าเย็นนี้ผมจะมีปาร์ตี้
อืม
เป็นวันเกิดแฟน ปรากฏว่าหัวหน้าเรียกผมเข้าไปดุตอนบ่ายสี่ <laughs> ปาร์ตี้ผมหกโมง อ่ะอย่างเงี้ย
หมดมูดแน่นอนถ้าอืมอืม
ใช่ใช่อย่างเงี้ย คือมันไม่รอดแน่ๆคือถ้าไม่ปรับ mindset อ่ะมันเราไม่สามารถ manage มันได้ด้วยวิธีอื่นใช่ป่ะ
อืมอืม
เราอาจจะปรับ mindset เพื่อเพื่อแบบ หลีกเลี่ยงในระยะสั้นไปก่อนแต่ว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันย้อนไปที่เราคุยกันนั่นแหละว่า
อืม
มันไม่มีซูเปอร์แมนจริงๆบนโลกอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าเราเอา mindset ปุ๊บเข้าไปสู้กับทุกอย่างเราจะชนะหมด
อืม
ใช่ไหมถ้ามีเหตุการณ์อื่นที่มันพอจะยืดหยุ่นได้เราก็เลือกวิธีที่เรา manage ได้ดีที่สุดจะดีกว่าครับ
อืม ก็จริงๆจากที่คุยกันมาทั้งหมดมันอาจจะไม่ต้องไปนั่งมองว่า ฉันอดทนเก่งฉันอดทนไม่เก่งคนนี้เข้มแข็งคนนี้อ่อนแอเพราะว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการอดทนเนาะมันคือเรื่องของการจัดการกับสิ่งที่เข้ามากระทบเราในแง่มุมไหนมากกว่าแต่ก็อย่างที่อาจารย์แก้วบอกว่าในบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องมองว่ามันเป็นเรื่องดีมองว่าคิดบวกตลอดเวลาซึ่งจริงๆเรื่องเนี้ยพอผมพูดเรื่องเนี้ยขอเล่าเพิ่มเติมหน่อยคือผมก็ต้องเขียนไม่อยากใช้คำว่า disclaimer คือต้องเขียนอ้างอิงถึงบ่อยๆว่าบางเรื่องอ่ะเราก็ไม่ได้ต้องไปปรับความคิดซึ่งถ้าเรื่องการเมืองอันเนี้ยจะชัดอย่างเช่นสมมติว่าบ้านเมืองเราไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ได้ต้องมองว่าแบบเฮ้ยที่ฟุตบาทมันพังอ่ะมันฝึกให้เรามีความอดทนนะที่รถเมล์มันห่วยมันฝึกให้เราร้อนนะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปแบบ
อ่าอ่า
mindset บวกอะไรขนาดนั้นเพราะว่าวิธีแก้ปัญหาก็คือ
ใช่ครับ
ยื่นเรื่องไปที่ทางรัฐบาลกระตุ้นให้รัฐบาลมีการแก้ไขอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องมองบวกอะไรขนาดนั้นก็
ใช่แล้วก็เอ่อจะเพิ่มอีกนิดนึงว่าที่ผมพยายามเน้นย้ำมากๆในช่วงแรกอะเกี่ยวกับที่เราตี
อืม
concept กันหลายๆแบบเนี่ยเพราะว่าเวลาเราพูดถึงความอดทนอะเรามักจะเอาความอดทนเนี่ยไปโยงกับคุณธรรม
อืม ใช่ใช่
หรือค่านิยมบางอย่างไง
อืม
สมมุติว่าเราจะได้ยินประจำในเอ่อผู้ใหญ่ยุคก่อนหน้าเราอะเขาจะมีประโยคว่าทำไม
อืม
ไม่อดทนดูลูกบ้านนี้สิเออเขาตื่นตีห้านั่งรถเมล์
อืม
ต่อรถไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยคือความอดทนมันสุดท้ายมันไม่ใช่คุณธรรมไง
อืมอืม
เออมันเป็นเรื่องของการ manage
อืม
แล้วคนที่เราเห็นว่าอดทนได้มากกว่ามันไม่ได้แปลว่าเขา
มีคุณธรรมหรือเป็นคนที่ดีกว่า
มีคุณธรรมหรือเป็นคนที่ดีกว่าเราแต่ว่า เขาอาจจะมีวิธีเรียนรู้และจัดการทั้งในเชิงอารมณ์และและวิถีชีวิตของเขาบางด้านได้ดีกว่า อืมแค่นั้นเอง
ประมาณนั้นเอง
ใช่
ก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากให้ทุกคนลองไปแบบพิจารณาดูเนาะสิ่งที่ตัวเองอดทนอยู่หรือสิ่งที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่อยากอดทนแล้วอ่ะก็ลองไปนั่งดูก็ได้ว่าเราจะจัดการสิ่งที่เข้ามายังไงก็ไม่อยากให้มานั่งมองว่าต้องอดต้องทนหรือว่าต้องไม่อดต้องไม่ทนแต่ลองจัดการกับสภาพแวดล้อมกับสิ่งที่เข้ามาน่าจะเป็นตัวเลือกน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า
อืม
ก็ประมาณนี้ครับอาจารย์แก้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะในประเด็นนี้
อยากให้ทุกคน อมองเรื่องนี้แบบเปิดใจกว้างๆครับ
อืม
การที่เราไม่ได้อดทนกับบางเรื่องสมมุติว่ามีใครมาทำอะไรเราแล้วเราโต้กลับหรือมีใครมาทำอะไรเราแล้วเราไม่นิ่งเฉยอย่างเงี้ย มันไม่ได้แปลว่า เราเป็นคนไม่ดีนะ
อืม
เอ่อในทางกลับกันมันก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่บอกว่าไอ้การที่ผู้หญิงอาจยกตัวอย่างผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงในความสัมพันธ์ toxic กลับไปเรื่องที่เราคุยกันอ่ะผู้หญิงที่เขาอดทนมากกว่าก็มีแนวโน้มที่จะจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นในครั้งต่อไป
อืมอันนี้ชัด ใช่ อืม
ก็ได้ เออหรือคนที่ เอ่ออดทนในตำแหน่งแห่งที่การทำงานที่เหมือนกับไม่เหมาะกับตัวเองอะ
อืม
แนวโน้มก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตเขาจะไม่ก้าวหน้าก็มีให้เห็นเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเรื่องสำหรับเรื่องนี้อยากให้ทุกคนเปิดใจกว้างๆแล้วก็การอดทนหรือไม่อดทนกับอะไรมันเป็นเรื่องของการ ความเข้าใจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของคุณธรรม
อืม ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์แก้วอีกครั้งนะครับที่มาพูดคุยกัน
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ MOODY Podcast ด้วยรักและปรัชญา ตั้งคำถามดูอีกนิด ชีวิตอาจไม่ดาร์ก